ค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับ การบทเรียนเรื่องตรรกศาสตร์เหมือนเดิมนะคะแต่เป็น EP 2-2 นะคะคือการเชื่อมประพจน์ด้วยหรือนั่นเองค่ะ โอเคมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างประพจน์ย่อยที่เชื่อมกันด้วยหรือนะคะ พ่อเป็นผู้ชาย พ่อเป็นผู้ชายเป็นประพจน์ที่เป็นจริง นะคะ หรือสัญลักษณ์ของหรือก็คือตัววีหงายนั่นเองนะคะ แม่เป็นผู้หญิงแม่เป็นผู้หญิงก็คือ เป็นจริง จริงหรือจริงผลที่ได้ออกมาจะเป็นจริงนะคะเราจำง่ายๆว่าสมมติคุณครูถามคุณครูบอกว่าพรุ่งนี้ให้เอาพ่อหรือแม่ไปโรงเรียน คำว่าเอาพ่อหรือแม่ไปโรงเรียนคือเอาไปสองคนก็ได้ เอาพ่อไปคนเดียวก็ได้เอาแม่ไปคนเดียวก็ได้แต่ที่จะผิดเงื่อนไขก็คือไม่เอาไปทั้งพ่อ หรือแม่เลย ไม่เอาไปทั้งสองคนเลยเนี่ยถือว่าผิดเงื่อนไขนะคะ โอเค เรามาดูตัวอย่างที่2ต่อเลยค่ะ พ่อเป็นผู้ชาย พ่อเป็นผู้ชาย หรือ แม่เป็นผู้ชายนะคะพ่อเป็นผู้ชายเป็นจริง หรือ แม่เป็นผู้ชายเป็นเท็จนะคะจริงหรือเท็จ มันยังคงเป็นจริงอย่างใดอย่างหนึ่งถือว่าประพจน์รวมจะเป็นจริงนั่นเองค่ะ โอเคต่อไป พ่อเป็นผู้หญิงหรือแม่เป็นผู้หญิง พ่อเป็นผู้หญิงเป็นเท็จ หรือ แม่เป็นผู้หญิงเป็น จริงนะคะเท็จหรือจริงยังคงเป็นจริงประพจน์รวมยังคงเป็นจริงนะคะ อันสุดท้าย พ่อเป็นผู้หญิง เป็น เท็จ นะคะหรือแม่เป็นผู้ชายเป็นเท็จ นี่ไม่เข้าเงื่อนไขเลยค่ะก็คือเท็จทั้งคู่นะคะถ้าเท็จทั้งคู่เนี่ยประพจน์รวมทั้งหมด พ่อเป็นผู้หญิงหรือแม่เป็นผู้ชายจะออกมาเป็นเท็จนั่นเองนะคะโอเคเรามาสรุปตารางกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูตารางนะคะ ถ้ามีประพจน์2ประพจน์เชื่อมกันนะคะครูให้เป็นประพจน์ P กับประพจน์ Q นะคะเชื่อมกันด้วยหรือ ตัวนี้คือหรือนะคะ P ข้างหน้า P เป็นจริง Q เป็นจริง จริงหรือจริงจะออกมาเป็นจริงนะคะ นี่กรณีที่ 1 กรณีที่ 2 ถ้าประพจน์ข้างหน้าเป็นจริง ประพจน์ข้างหลังเป็นเท็จ จริงหรือเท็จยังคงเป็นจริงอยู่นะคะ เพราะเชื่อมกันด้วยหรือนะคะ กรณีที่ 3 ข้างหน้าเท็จ ประพจน์ข้างหลังจริง เท็จหรือจริงยังคงออกมาเป็นจริงนะคะ สุดท้ายกรณีที่ 4 เท็จหรือเท็จ นี่พูดเท็จทั้งคู่เลย เท็จหรือเท็จออกมาเป็นเท็จ มีอยู่กรณีเดียวเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราจะสังเกตง่ายๆจากกรณีนี้นะคะ ถ้าเชื่อมกันด้วยหรือ ถ้าเชื่อมกันด้วยหรือแล้วนะคะ เท็จหรือเท็จจะออกมาเป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริงหมดนะคะ โอเค มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ